FC มาไหมนี่ โอ้ย อุตส่าห์งานฟรีนี่ เร็วๆ พี่น้อง อุตส่าห์งานฟรี
มาดูอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปโฟก
มันใกล้กันเตะ
บน
ไปดูน้องอาร์ตหน่อย
บ่ไกล
อยู่อะไรนะ
โฟกเฮ้ย
เบียร์โรงเบียร์เยอรมันสะดอก
ไม่ใช่หรอ เออ รามอินทราหรอ
อยู่ไหนครับ นนทบุรีครับ พรุ่งนี้รอชม creator ใหม่มือใหม่ เวอร์ชั่นเป็นผู้หญิง ช่วงค่ำๆโตดโปรดอันเทงศิลป์วันนี้ส่งกำลังใจให้ทีมงานประถมออเดอร์โชว์เด้อส่งกำลังใจกับเกิดเปิดวงเปิดฤดูกาลปีแรกแหกหมาแล้วคุณพ่อดับซอเด้ออันนี้ก็ได้ส่งตัวแทนไปอยู่ลูกๆแดนเซอร์ยิ่งโตเกียว เมารถตู้คันหนึ่ง
ฉันตบหน้าผากยังไงด้วย
ได้
จะโดนจับ
ดังขายชีวิตวัยรุ่นให้การทำงาน และต้องก้าวผ่าน เน็กไทยยังอยู่ข้างล่างหมดเลยมันบอก
อันนี้อยู่ข้างล่าง
จะทำอะไรดีนะ ให้เธอบอกรักฉันมาวันนี้มีไลฟ์สดนะครับ FC มีไลฟ์สดอยู่ที่เพจโตเกียว เข็มขัดขาวมันบอก อันเก่าห้องสำเร็จว่างนี่
ไหน
แล้วนี่ไง
อันนี้อันนางบอก
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ดังคล้าย
อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งเร็ว
โตเกียวบันเทิงศิลป์โตเกียวบันเทิงศิลป์
สมัยเป็นงามเนาะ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 
ชุดเยอะมากขนไปไหนนี้ ขนไปยังไงก่อน
สวัสดีเปิดวง
แต่เศร้า มาอีกก่อนมันมากนี่
ไอ้มาถอนมาเขียนเงินยานยาน
แล้วเราพับอย่างนี้หรอ เราพับอย่างนี้หรือเราจะห้อยไป
ไอ้ลองอันนี้มาซุปดูสมมติว่าเป็นอันนี้ สมมตินะ
เท่เลยเหรอ
เน็กไทแดงเนาะ
แมน
มันเป็นยังไงกันเนี่ยเพราะมันเป็น
เปลี่ยนกางเกงได้อยู่
ต้อง มันยังไปได้แต่มันยังไม่ถูกที่
วงใหญ่
ไปได้อีก
ไม่หมายว่า มันต้องมีอะไรอีกนิด
มันต้องมีกางเกงนี้อย่างที่มันเป็นของมันนะ
กางเกงต้องบึ้มต้องแบบ เสียนะ
มือหัวแตกมัน
ดังขายชีวิตไปรุ่นการงาน ไปห้ามออกอันนี้ห้ามออกก็จะหนึ่ง
ไม่สิเก็บ
เก็บเลยอ่ะ เก็บเลย
เกือบ
แน่นมาก
สมมติ อู้ถือผม ไอ้เต้า ถือทางบ่ดิ
ได้หนึ่งเพลงน่ารัก
ได้อันนี้ฉันได้
แล้วก็เอานั้นลงมาแล้วก็ เปลี่ยนเป็นแจ็คเก็ตสีเงิน
อันนี้ได้ไหมคะ
อุ้ยขอเสียงก่อนให้มันอ่ะลืมเห็นแน่เลยหลัง
กับเป็นอันนี้โฆษณาอันนี้เป็น teaser อันนี้ได้ไหมคะ หล่อมาก 16
เราจะไปเข้ากับแดนเซอร์ไงอย่าเพิ่งตลกนะเพราะมันไม่มีแดนเซอร์เฉย
เอา แสดงว่าอยู่คนเดียว
เดี๋ยวตลกอยู่
ตลก เอาทำไมแขวนเสียงอะไรวะ
ขันจะออกซื้อกระลักจ้า เมียนทุ่งตีป่ะเมีย อันเกิดอันเกิดแต่มันเน่าอยู่ดิเกิดแบบชนะต้องไปซักอยู่พอใส่ปุ๊บมันจะดื่มข้าวเหม็นออกมาติดมาเลยทุกครั้ง จะแบบว่าสวัสดีตลอดเลย อันนี้แอบได้มัน
ใช่
โชว์แขนไปเลยสินะ อันนี้ไม่อันนี้อีสานนะอุ้ย อันนี้อะไรหลุดเราได้เป็นเชือก
ไม่เป็นมันจะเป็นฟองอันนี้
เป้า ทันทาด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 ันปาปา ปาปา
ที่ชอบมาก อันนี้ว่าถามเลยเอาเลย ตั้งปากกระเจียว
คงบ่มีใคร คอสตูมปีนี้บอกเลยว่าเปิดวงใหญ่หัวใจต้องนิ่ง
เปิดวง
เรื่องอะไรเรื่องเงิน เรื่องเงิน
เริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
อุ้ยกู
ขึ้นหลังเสือลงไม่ได้ทุกคน
เสือจะสวบนะคะ อันนี้ใส่เข้าไปเลยบอก
ก็ว่าลาใส่พุ่นก็ได้
หรือว่าลูกคือ
ใส่พุ่นลา
ใส่ก่อนได้ป่ะ
อยากใส่แล้วนะ
เอาคือตลาด คือตลาด
เอามัน ลายไม้แล้วนี่
วาสนา
เดี๋ยวส่งหนังสือลงไปให้เขาเอาของลงไปแล้วบางอัน
มา บ่มีสิทธิ์ รอชมชุดวันนี้ของบอสบิ๊ก หลากหลายหลากสไตล์เฮ็ดไปพี่น้อง เฮ็ดไปทั้งไป
เออเราต้องเอาการ์ดไปคีย์การ์ดไปคืน เพราะว่าเราจะได้เงินมาจำคืน
เท่าไหร่500บอก
2,400
นาติว่ายูโรเต
แบรนด์ใครน่ะ
ก็แฟนฉันทองจริง นี่อย่างอีกเอาอย่างว่าได้อีก จริงๆเราขนแล้วก็กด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 ลิฟต์ลงไป
มาบัวบ้านดิบบ่ค่อยดีปานใดเด้มันห้องมันสั่นผู้สั่นขึ้นมันเป็นอย่างนั้นหรอ
อะไรนะ
บัวบาลีบ่ค่อยดีว่าท่าน เพนพักชูรัตน์สวัสดีครับ ไหนบอก
คือหมอลำแท้
ขมอล้ำเป็นที่รถตู้เป็นรถทั่วติเห็นว่าสีเขาโพดนะ
คือหมอลำให้ ว่ามันอยู่อันคอนเสิร์ตว่ามันอยู่ขายเพลง บัดได้แถมมาอยู่วงหมอลำ
อุ้ย FC อย่ามาแอบเห็นนะ
เต็มลิฟต์ไอ้เนี่ย
เอา
ขายชีวิตวัยรุ่น ให้ยังก่อน ประกาศลองอีกยานร้อนขึ้นนะ
ดังขายชีวิตวัยรุ่นให้การทำงาน
อยู่ยังไง
เขามีแบบตอดีของเขาอยู่ ออกไปงานนะครับออกไปงานวันนี้ อุ้ยฝนลิ้น อาตีนอนบอก คืออยู่ได้ สลาตูดรถสุด ขึ้น3 ทุ่มนะครับ เล่น3 ทุ่มนะพี่น้อง
ไม่แซมปิด
เอาบอกขึ้นไหม
ไม่แซมปิดคือพวกเขา ไม่แซมมารถล่าสุด
อาสว่า
ไม่แซม ลืมหรือเปล่า ไม่เห็นมีนอนอยู่
เหนื่อยท้อไม่ให้ใครเห็นแม้เพียงน้ำตา สวัสดี FC นะครับ วันนี้ทำงาน คอนเสิร์ต
ไหนห้องนี้ไหม
ก็ระเบิดนี้
เดี๋ยวคุณพอระยศแน่นอน
บอสอย่าใส่คนเลยค่ะไม่คืน เดี๋ยวจะทำให้ดูรอดูแป๊บหนึ่งนะ รอดูแป๊บหนึ่ง วันนี้ไม่ได้ไปหาเบคคำสิ พี่น้องเดี๋ยวเขาจะไปฟังเดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายให้ฟังนะครับวันนี้มีเหตุผลหลายอย่างมาก ผิด มันโมนี่น้องน้องมองในความมองยาย รอดูขนสีชมพูวันนี้ของน้องบิ๊กกี้ สีมหาโพธิ์ เชื่อใจ creator มือใหม่เถอะ creator ตะบอกหง
ปิดประตูกันเนาะ
พี่ตัวนี้เอ็มส์บริยนส์ และต้องก้าวผ่าน ไว้ใจ creator มือใหม่ได้เลยนะครับวันนี้
นี่ไหม
อันนี้รูปใครเอ่ยคนดูนี่อันนี้รูปใครเอ่ยข้างบน รูปนาริตะ โอ้
บอส
นาริตะโตเกียว อ๋อเงินนี้เอง คันอียาอีบอสู้อูด น้องบออานุยะไม่ใช่อย่างนี้
ไม่แซมคนของอยู่
อาตีไหมอาตีไปใช่แล้วไหม
ปิดถุงเนาะเรื่องแล้วก่อน
กระทบกระบะ
ว่าอยู่นี่เป็นหนึ่งดวงกันดอก สีว่าที่เดียว
ไม่ก็ขนมาด้วยกันนี่
จะว่าเราไปใส่
ก็ลงลิฟต์มาทุกอย่างคือลงลิฟต์มาด้วยอ๋อคืนคีย์การ์ด
มาจำ ไหนเล่าทำไมไม่ได้ไป
วันนี้มาจำห้องจ้า
เอาคืนนี้เราไม่ต้องคืนข้างหลัง
คือห้องของบอมมี่ของใครเรา
แม่เอาเงินไปคืนโค้ชเด้อ
นี่ไงเอาให้บอสแล้ว ก็เอาให้บอสเหรอ
แม่
เขาเป็นคนจ่าย เอาเขายังไงติ๊กก็เก็บไว้
บอลเอานี่ไหม
เท่าไหร่
2,400จ้า
อันนี้ไม่ได้บอก
ข้างบนนี่ เสียบไปแล้วก็สิไม่บอดรอด
แมน
มันจอส
แม่ปิดฝาให้อาตีนไปสนิทตอนแม่มา
ปวดกระดูกหน่อยก่อน โอ้ยวิน
กินแล้วยางเลยเหรอ
เอาแล้วเดี๋ยวที่ไหนต่อ หนึ่งข้างใต้บอก
ใช่จ้า ดึง ไม่ดึงอันนี้
นี่วะ
เออ ดึงจำโอเค
จำเรา จะทำยังไงกับหนู จะเลี้ยงดูหรือเปล่า
แป้งก่อนนะคะ
เรียมหรีเรียมหรี เรียมหรีเรไร
ฝุ่นรินแรง
เมื่อเดี๋ยวเคบอกอากาศ
ฝนรินเด้เมื่อกี้
เขามีเตียนให้ดูอยู่เลย
รินในเมืองหลวง ว้ายขอนแก่นตกบนนี้ปฐมเป็นยังไง
คอนแกกับยานยมเพราะตอนออกมาครึ้มฟ้าครึ้มฝน
คุณเลยฝนออก
มาเดี๋ยวอาบน้ำไปนั่นพอ
คืนหน้าอยู่ค่ะเพิ่งได้อาบโอ้ย สวรรค์ สักมาเรื่องตึงตังคือโลกับไปรถ
น้องบาเดอร์แบกคือฉันบ่แบกทุกวัน แบกบ่ไหว
จ้า ส่วนก็รับทราบอยู่
ละห้าฟาบึม
จำได้อยู่แต่ก็ ยัง แต่ก็แบบนั้น
คอเสื้อเป็นไรมันโอเคแล้วบอก โอเคแล้วได้แล้ว
มันพับหรือเปล่า
ฝากงานคืนนี้ด้วยนะ มาหาหน่อยนะ คอนเสิร์ตครับวันนี้ มีแค่ใจคอปกคอเสื้อ
มันบ่ดีดอก
ได้ยัง ได้บอก
เอาเสือไปไหน
คอเสื้อพับในใช่ไหม โอเคไหมบอก ได้แล้ว วันนี้งานฟรีนะครับ FC ไปตะม่วนอยู่ ไปตะม่วนซื่นหัวเซลอยู่ ควิน
พี่นี่ดิ
พี่ตะมุนนี่แหละ
จริง
ฮะ
ซีโรงงานเมื่อกี้
เมื่อกี้คือวินบึ๊บวันนึง พี่บอสงานอยู่แถวนี้นะ
3 โล
เห็นไฟแต่ว่าก็ได้ว่า วันที่21เหมือนงานเลื่อนนะเพราะเขากลัวฝน อันนั้นไหมมาใช่เลยไหม
อ่า อ๋ออุตส่าห์พูดถึงเนาะ
เลื่อนแล้วนะเหมือนเขาเลื่อนแล้วนะ
ใช่
เขาเลื่อน เพราะเขากลัวฝน
แล้วซ้อมยาว21 22 23
พอดีพอดีเลยซ้อมพี่น้อง ขอบพระคุณอยู่
ขอบคุณดีๆช่วง
ขอบคุณเด้อไปแล้ว
เป็นยังบุญอยู่ เป็นยังบุญยังคุณ วันนี้ทำไมถึงไม่ได้ไปกินข้าวกับพี่เจนกับคุณเบสเพราะว่า เดี๋ยวเราอัปเดตอีกทีนึงจะพูดให้ฟังเราเดี๋ยวเลิกงานก่อนจะมาไลฟ์พูดให้ฟัง
ทะเลาะกันหรือเปล่า
น่าจะทะเลาะอยู่ เมื่อคืนเหรอ ได้ยินบ่ หรือหลับเลย
ได้ยินจ้า
ติดหนังแขกดิ
ว่าสิสวนอยู่ข้าง โอ้ยเป็นยา
ใส่ขาวหล่อมากเราจะมี accessory เยอะอยู่นะครับ
นี่ไปช้อปปิ้งมา
พรุ่งนี้มีนัด กับค่ายยักษ์ใหญ่ พรุ่งนี้มีนัดกับค่ายยักษ์ใหญ่ เกี่ยวกับซีรีส์ เกี่ยวกับเพลงนะครับผม มื่อนี้บินมาสกาย สกายตามจริงจะบอกได้มา FC ซื้อตัวให้บินมาเลยภาษา
กลายเป็นบ่อยมาก
แม่อยู่มหาชัยฝนตกทุกวันวันนี้ยังไม่เลิกตก นั่นแหละสิแม่เจ้าผู้จัดเขาเลยเป็นห่วงเรื่องฝนมั้งเหมือนเขาตัวมายกเหมือนเขามาเลื่อนแต่ว่าคิวยังอยู่นะเพราะเขามาจำแล้ว
เลื่อนไป หลัง8 ตุลาก็คือได้โชว์ใหม่เลยล่ะ
อะไรนะ
เลื่อนไปหลัง8 ตุลาก็ได้โชว์ใหม่เลยนะคะ
ใช่คุ้มอยู่ คุ้มอยู่พี่ พี่จ้า